ที่ลูกจะเดินทางเนี่ยก็ขอให้ปลอดภัยนะ เชิญค่ะอาจารย์ยกเองเลยอาจารย์เก่งมาก <laughs> นั่งค่ะ จะเปิดไฟสวยแต่ก็ไม่สวยนะคะ เชิญค่ะ เชิญลุกขึ้นเลย
เรียงกันไปอย่างเงี้ย
我没考过。
想到这一块的，这个是男的，我想办法。
แม่บอกว่าอาจารย์คนไหนว่างก็เข้ามาได้เลย
อาจารย์ว่างค่ะอาจารย์
是不是上完了就可以下去了？没有。
大家
对啊，还没走，有什么好哭的？给他就走啊你！我也是想
是
没到了，
อาจารย์บัวค่ะ ไปเลยค่ะ3 คน 3 4 คนเลยค่ะ ว่างหาอาจารย์บัวผันกันไหมไม่หนูอาจารย์คนริมสุดผู้หญิงอ่ะ เดี๋ยวไหว้ไม่ใช่ เลยค่ะคนไหนว่างไปหาคนนั้นเลย ไปสองคน แต่ถ้าเราไม่ขึ้นไปเดี๋ยวเพื่อนจะไม่ยอมลง
娘娘，我一会儿我这个等等你们娘娘，待会儿他们就走了，没有吧？
ที่เคยชิดไกล ไกลแสนไกล ดวงใจหดหู่ กลืนน้ำตา ที่ไหลพรังพรู อดสู้เมื่อเธอจากไกล ถ้าอยากฟังต่อต้องกลับมาประเทศไทย <laughs> หรือไม่ก็ต้องไปเปิด YouTube ดู นะคะ ครูมีความรักและอาจารย์ทั้งหลายนะที่นี้ก็มีความรักลูกๆทุกคนนะคะ เราไม่ได้เป็นคนชาติเดียวกัน แต่เรามีวาสนาได้มาเป็นครูแล้วก็เป็นลูกศิษย์กัน ถ้าคนไทยก็ถือว่าเป็นวาสนา คือหมายความว่าต้องเคยทำกรรมดีกันมาก่อน ใจเจียน ใจเจียน
ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะ อาจารย์หนุ่ม อาจารย์หน่อย อาจารย์ตวง อาจารย์ฤทธิ์ อาจารย์ไก่ อาจารย์อ๋อง ค่ะ พี่วีด้วยนะ พวกเราขอเสียงปรบมือให้พี่วีหน่อยนะคะ พี่วีเหนื่อยกับเรามามากนะคะ พี่นพถ่ายรูปให้เรานะคะ แล้วก็พี่ประจักษ์นะคะ พี่โจนั่งข้างหลังนะคะ แล้วก็พี่ๆจากกองส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมไทยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่มาร่วมกันในวันนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปหมู่กันข้างหน้าตรงนี้เลยค่ะ เชิญค่ะ ทุกคนเลยค่ะ มาเร็ว
เห็นนะคะ
1 2 3 1 2 3
เรารัก UBCC.